สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ย จะมาสอนท่าเต้นใน TikTok แบบ Exclusive แบบ Step by Step ให้ทุกคนดูทีละขั้นตอนกันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลือกมา สาม เพลงด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงฮิตๆใน TikTok ในตอนนี้นะคะ หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถเต้นได้กันแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเพลงแรกกันเลยดีกว่า Go!
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나 이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려. 무뚝뚝하게 굴지 마.
สำหรับเพลงแรกของเรานะคะ จะเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักกุกกิ๊กกุกกิ๊กไปเลย
เริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากขาขวาเป็นเอาส้นเท้าออกไปวาง ฮึบพร้อมกับดันสะโพกไปข้างหลังนิดนึงนะคะ ฮึบอย่างนี้ อ่ะทีนี้เราจะทำสลับซ้ายขวาซ้ายขวาทั้งหมดสี่ทีนะคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม แอน สี่ เสร็จแล้วเอาขาชิดเข้ามาพร้อมกับยกแขนขึ้นฮึบ อันนี้เอาแขนก่อนนะคะ เป็นเปิดออก และตั้ง และเปิดออก อันนี้ทั้งหมดสองทีนะคะ ทีนี้ขาเราเนี่ยจะเป็นกระโดดไปข้างซ้าย ฮึบ และเปิดออก ทีนี้ขาเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะคะ พอกระโดดเนี่ยจะเป็น ย่อขาลงและเอียงซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะคะ เป็นฮึบ and down ฮึบ and ลง อย่างนี้นะคะ อ่ะ ตั้งแต่แรกนะคะก็เป็นขาขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายและ up ลง up ลง ต่อนะคะจะเป็นแตะขาขวาออกไป แต่ที่นี้เราใช้ปลายเท้า พร้อมกับใช้สะโพกหมุนออกไปนะคะ หมุน แตะ หมุน และแตะ ทั้งหมดสองทีนะคะ อันนี้คือต่อจากอันนี้เป็นปุ่ง เปิด ชก เปิด และแตะ แตะ อ่ะ เสร็จปุ๊บจะเป็นแขน
ดึงตัว ดึงแขนเข้ามาหาตัว
ดึงตัว
ดึงแขนเข้ามาหาตัวนะคะ เอาข้อศอกเก็บเข้ามา และข้างซ้ายเก็บเข้ามาทำทั้งหมดขวาซ้ายนะคะ โดยที่เราจะมีขาไปด้วยเวลาเราก้าวก้าวและเก็บ and ก้าวและเก็บแบบนี้นะคะ และเสร็จแล้วเนี่ยเราจะปาดขาไปข้างหลังเป็นวงกลม เป็นครึ่งวงกลมเป็นครึ่งวงกลมเป็นปาดและขาย่ำสองทีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหมุนมือแบบนี้ หนึ่ง สอง ก็คือก้าวขาขวาออกมา พอเรากวาดมาปะปะใช่ไหม แล้วเราก็ก้าวขวาออกมาข้างๆ พร้อมกับหมุนมือ หนึ่ง สอง และเปลี่ยนข้างไปข้างซ้าย สาม สี่มือแบบนี้นะคะ ขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลงแบบนี้
ค่ะ
โอเค จำได้ไหม ทวนกันอีกรอบตั้งแต่ดึงแขนเนาะ
อืม
ห้า หก เจ็ด แปด ดึงมา ขวา ซ้ายและปาและเก็บขาและหมุนหมุนและมือมือโอเคเก่งมากเราไปต่อกันเลยดีกว่า
อืมหลังจากนี้ก็คือเป็นสลับที่กันนะคะก็คือจะมุดเหมือนเอาหัวมุดลงไปอย่างนี้ย่อและเดินฮึบฮึบฮึบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกกันได้เลยใครจะทำบนหรือล่างนะคะอ่ะมาจะทำข้างล่างจะมาทำข้างบนเนาะอ่ะเป็นปัด
เปิดและ
ใช่เป็นมืออย่างนี้นะคะเหมือนปัดปัด เออจะเป็น สลับกันฮึบ อืมเสร็จแล้วจะจบแล้วค่ะทุกคนนิดเดียวเป็นแขนขวา ปาดและตั้ง ปาดและตั้งเออส่วนขาจะเป็นก้าวชี้ปกตินะคะอย่างนี้ ถูกต้องเก่งมากค่ะ
Go!
No girl can't tell me about my mother. sixteen shot, we go longer than a ladder. Them nothing talk, but they real done dada. Put body in a pot, them a bun like
มาเพลงที่สองนะคะทุกคนเพลงนี้เนี่ยท่าไม่มีขาเลยทุกตัวเต้นแบบง่ายๆ
ใช่ก็คือเน้น ถูกต้องค่ะแล้วเพลงนี้ก็จะเรียกได้ว่าเซ็กซี่
สุดๆไปเลย
เน้นแบบความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ
เรามาเริ่มท่าแรกกัน
เรามาเริ่ม อ่ะเริ่มแรกนะคะเริ่มจากหน้าอกทีนี้ ปกติแล้วอ่ะเราจะเน้นขึ้นใช่ป่ะแต่อันนี้คือเราจะทุบลงเหมือนดันหน้าอกลงนะคะเริ่มจากข้างซ้ายเป็นปุ้ง ปุ้งเออเป็นเสียงยิงปืนพอดีนะคะจะเป็นปุ้ง
ปังปัง
ปุ้งเสร็จปุ๊บยิงปืน ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วไปด้านขวาก่อน ปุ้งปุ้งอืมท่านี้ใครเคยเต้น Blackpink นะคะก็จะเต้นได้ตรุตรุตรุเออเป็นเหมือนกันเลยนะจ๊ะอ่ะเป็นตุ้งตุ้งแอนขวาซ้ายและหมุนหัวฟุ้งเสร็จปุ๊บย่อลง ฮึบอันนี้นะคะก็คือกางขาออกเปิดหัวเข่าออกและเอามือวางไว้ที่หัวเข่าข้างไม่ใช่หัวเข่า ต้นขาเออและทีนี้ท่านี้นะคะเป็นท่าที่แบบว่าฮิตใน
ขาต้นขา
TikTok หลายๆเพลงมากก็คือการยกสะโพกขึ้น
ใช่ค่ะ
ทริคง่ายๆก็คือเปิดส้นเท้าขึ้นค่ะทุกคน ฮึบ ฮึบแค่นี้นะคะแค่เปิดส้นเท้าขึ้นเราก็จะได้สะโพกขึ้นมาแล้วนะคะปุ้ง
ถูกต้อง
ปุ้งแค่นี้นะคะทำทั้งหมดสองที่ตั้งแต่แรกนะคะก็คือ
โอเค
ตุ้งตุ้งและยิงยิงและหมุนและลง and one two เสร็จปุ๊บยืดแขนออกไปข้างซ้าย ฮึบและเอาขึ้นมาไขว้กัน ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะใช้สะโพกนะคะค่อยๆโร พร้อมกับดึงแขนลง
อ่า
อืม จะแบบว่าช้าๆเน้นแบบเซ็กซี่สุดๆเลย
ช้าๆ โอเคเอาไปต่อเลยค่ะ
ปุ้ งปุ้งปุ้งเสร็จแล้วนะคะมันจะมี sound เหมือนเป็นตีกลอง
ตรุง
ตุรุรุงเราจะเก็บ sound นี้ด้วยแขนของเรานะคะเริ่มจากแขนซ้าย ซ้ายขวาและลง
อือฮึ
ตุ้ตุ้ตุ้งนะคะเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเราตีกลองเริ่มจากแขนซ้ายก่อนสลับขึ้นไปและลงมา ให้เร็วให้ทันเพลงเลยก็คือปุ้งปุ้งปุ้งและเอาแขนซ้ายขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ ปุ้งเป็นเออเป็นปืนเป็นปืน
เป็นปืนนะคะเป็นปืนแบบนี้นะคะ
เป็นปืนนะคะอย่างนี้อ่ะเสร็จปุ๊บเอาลงมา
วางไว้ที่หน้า
ไว้ตรงประมาณ ปากนะคะแต่อันนี้เนี่ยเราจะใช้หน้าอกโร หมุนไปค่ะ
อ่า
อ่ะ
อย่างนี้
เป็นการแบบเน้น body roll สุดๆเลยนะคะเพลงนี้
ใช่แล้วนะคะจำได้ไหมคะ
<laughs> เรามาทวนตั้งแต่แรกอีกรอบหนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดและ
ปุ้ง
ตุ้งตุ้งแอนยิงยิงหมุนหัวและลงขึ้นขึ้นและซ้ายไขว้
ปุ้ง ปุ้ง ไขว้ โล
โลโล
โลและก็ตรูรุงแอน
โลตีกองตุ้งตุ้งตุ้ง up
ดาว
และ
โร โร
โร
โร
พอโดอันนี้เสร็จแล้วนะคะก็คือ
เราจะ
ตบมือเข้าหากัน
ดันมันออกไปอย่างนี้เหมือนเราแบบปัง
ให้ความรู้สึกเหมือนเปิดประตูออกปุ้ง
ใช่ ปุ้งแอนมือ
อันนี้ย่อขา
ยกขึ้น
จุ่งให้ความรู้สึกเหมือนเราฟาดลงไป
อ่า ใช่
ฟาด
ฟาด
ฟาดทั้งหมดสองที
ฟาดอย่างนี้นะคะสองที
อืมก็คือพอจบจากอันนี้ใช่ไหมคะโล
โล โล โลและเปิดประตูปุ้งแอน
และ เปิด ย่อทุบ
ปุ้ง
ทุบ
ปุ้ง
เสร็จแล้ว ใช้มือข้างนี้เลยก็ได้ค่ะมือที่อยู่ตรงนี้เหมือนความรู้สึกเหมือนปาดคอปุ้ง
ปุ้งออกไปอย่างนี้เลย
ใช่อันนี้ก็คือจบเพลงแล้วนะคะเพลงนี้ไม่ยากนะคะลองเต้นตามดูได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ go
Okie dokie yo, is that true? Yes. Okie dokie yo, is that true? Yes. Okie dokie yo, 정말로. Yes. Okie dokie yo, say la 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 la.
สำหรับเพลงสุดท้ายนะคะเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแบบสนุกสนุกแบบ เฮฮาสามารถเล่นหน้าเล่น่ตาได้อย่างเต็มที่ไปเลยนะคะ
ใช เรียกได้ว่าใครเป็นสายซีรีส์ใครเป็นแบบว่า Korea Girl นี่จะต้องรู้จักเพลงนี้แน่นอนนะคะกับเพลงของฮันโซจุน
โอเคไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มแรก
อ่ะ โอเคขึ้นมานะคะที่ตาหนึ่งสองสามโอกิโดกิโยสามทีนะคะ ตุ่งตุ่งตุ่งเสร็จปุ๊บ
แอน
ทำมืออย่างนี้เหมือนเป็น wave นะคะเป็นคลื่น Is that true? Yes เสร็จปุ๊บ โยกหัวไหล่ค่ะโอกิโดกิโย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเหมือนวาร์ปเหมือนแบบว่าเตรียมตัวชาร์จ
ปาดขึ้นไป ฮึบแอน
ยืดและลง อืมท่านี้ชาว TikTok ก็จะต้องรู้จักอย่างดีนะคะก็คือการ
ถูกต้องนะคะ
ชาร์จขึ้นไปและปุ้งเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นทุบค่ะทุบค้อน เป็นท่ายอดฮิตมาหลายปีแล้ว
ถูกต้อง
ทุบทุบข้างล่างข้างล่างอ่ะ
มาทวนกันอีกรอบหนึ่งตั้งแต่แรกพร้อมกัน
อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
Okie dokie yo is that true Yes Okie dokie yo is that true Yes and Okie dokie yo อ่ะเหมือนไปถามเขาแบบฮะ
อย่างนี้นะคะฮะเสร็จแล้วต่อมา
Yes เหมือนเดิมค่ะ Okie dokie yo เสร็จปุ๊บแขนข้างซ้ายนะคะ เหมือนเหมือนเราแบบดึงเบาๆลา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 
จบ
แค่นี้เองง่ายมาก
ทวนอีกรอบหนึงนะคะพร้อม
มา
ห้าหกเจ็ดแปด
Okie dokie yo is that true Yes Okie dokie yo is that true Yes Okie dokie yo จงมาละ Yes Okie dokie yo say ลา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 
เย้
เรียกได้ว่าเป็นเพลงแบบว่าที่สนุกมาก
ใช่ใช่อันนี้ก็คือแบบเล่นหน้าเล่นตาได้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่าเป็นเพลงแบบ
ค่ะ
กวนมากๆเลยเพลงหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็พวกเราก็สอนจบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สาม เพลง ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแบบว่าอยากให้เต้นสอนเพลงไหนอีกอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปสอนเต้นอย่างนี้ให้อีกบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Okie dokie yo, is that true? Yes. Okie dokie yo.